ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
อุ้ยจะสิเรียนไปหยังฮอดหน้าโรงพยาบาล
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้
บ้านไอ้เยง
คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษหลายๆคนนะคะ
ก็บ่ต้องแล่น
มีคนแอบชอบมีคนสนใจนะคะ
อ๋อร้านเครื่องก่อสร้าง
บางคนกำลังคิดอยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปบวชชีพราหมณ์หรืออยากจะไปจำศีลนะคะ คุณอยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ คุณจะได้รับข่าวดีมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองหรืองานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ
ซื้อมาในเครื่องละสี่บาทห้าสิบ
ในช่วงนี้
บ่ต้องขาย
คุณมีเรื่องคิดหนักกังวลคิดถึงคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ เป็นห่วงสุขภาพของพ่อคิดถึงพ่อคิดถึงคนที่คุณรัก บางคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะไปไหนไกลๆคนเดียวนะคะ หลายคนกำลังแยกทางกันอยู่ หรือต่างคนต่างอยู่หรืออยู่ห่างไกลกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอได้คุยกันนะคะ บ่อยๆนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดี ใครรอข่าวดีจะได้รับข่าวดี ใครคิดเรื่องบ้านจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังสุขภาพของคุณพ่อของคุณเกี่ยวกับขาหรือหลังนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านอายุพ่อของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ สอง สี่ สาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ